วันนี้เรามีแอปวาดรูปสองอันมาให้ ทุกคน มาวาดรูปโอ้ย ทุกคนนี้ไม่ไม่ต้องไปสนใจนะครับมันขึ้นมาเองเดี๋ยวมันก็หายไปเองนะครับไอ้พวกเนี้ย มันจะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ถึงใครรู้วิธีแก้ก็มาบอกผมด้วยนะ แอปแรกเหรอ เอาแอปนี้ก่อนแล้วกันเอ้ย ผมก็วาดไปเรื่อยเลย เอ่อตั้งชื่ออะไรก่อนก็ได้นะครับ ผมตั้งชื่อจุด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  นี่ นี่ครับ อ่ะ แล้วถ้าใครอยากเอารูปภาพอะไรมาใส่ก็ แบบพวกแบบนี้ ดู ถ้าใดอยากได้รูปภาพแบบนี้นี่ นี่แบบนี้แบบนี้ เออ แต่ผมไม่เอาไง ผมไม่เอาไง อืมออกก่อนเลยมา คือแบบ ว่านะ ที่ผมจะมาสอนลงสีนะจากแล้วเขาลงสีไม่เป็นนะครับเดี๋ยวผมจะสอนเฮ้ย ไปเข้าไป นี่กดตรงนี้มันก็จะมีลงสีให้นะครับ กดเข้าไปนี่ มันก็จะมีสีให้เลือกนะครับเลือกตรงนี้ และเอาขึ้นไป เราก็จะได้สีแดงแบบนี้เลย เออสีไว้น้อยๆหน่อยผมสามารถปรับให้มันเพิ่มขึ้นได้นะ ด้วย กดตรงนี้ ถ้าอยากได้สีใหญ่ๆเราขึ้นไป ขึ้นไป มา เนี่ยอุ้ย เอ้ย ไม่ อืม ถ้าอยากตัดเหรอช่วยดีได้เลยนะโอเค นี่แบบผมจะสาธิตให้ดู ด้วยการ นี่ฮ่าฮ่าฮ่า ดูนี่สิ เอ้จุกคนฮ่าฮ่าฮ่า เนี่ย ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ เราก็สามารถ ทำอะไรได้จำไม่ได้แล้วไม่ได้ทำงานลงสีก่อน แล้วก็ แบบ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  แนน โอเค เนี่ยแล้วก็สามารถพิมพ์อะไรก็ได้ถ้าจะบวกก็บวกตรงนี้ ถ้าอยากใส่เพลงเหรอ แบบพวก เออ มา ถึงว่าใช้ได้เลยนะทุกคน แอปต่อไปที่เราจะแนะนำก็คือแอปนี้ มีความหลากหลายเยอะเลยเรื่องผมออมถ้าอยากดูเต็มๆไปดูช่องแมวกลางคืนได้เลย โอเค โอ้โห สามนาที
Having trouble cutting out with the lasso tool? Try this hack for a quick and clean selection.
ผมขอโทษเรื่องโฆษณานี้ด้วย ก็คือนี่ครับ มันก็จะมีหลากหลาย ถ้าเราจะปรับปรับตรงนี้ไว้เลย ได้เลยเดี๋ยวอัดก่อนเลยครับ ถ้าอยากย้อนกลับนี่คือยางลบ นี่คือแบบถ้าเรากดลงไป นี่เป็นไง ถ้าเราอยากอยากอยากหยอดสีอะไรพวกนี้ก็ได้ แต่ถ้าคุณอยากทำให้อะไรตรงๆขึ้นเนี่ยพวกนี้เลยครับ นี่ถ้าอยากได้ความสวยกดพวกนี้ แต่พวกสองอันเนี้ยมัน เป็นโฆษณา แล้วเนี่ยดูนี่ คน เออลืมลืมลืม มา นี่ นี่ครับ คือมันจะทำให้ ให้เราเลย ใช่ใช่ใช่ แล้วเราสามารถเลือกเท่าไหร่ก็ได้ในหน้า แอปปาดีเราจะมาสอนตัดต่อกัน ใช่ สอนตัดต่อ ตัดต่อกันเลย ซึ่งผมตัดต่อไปหลายคลิปแล้วอะ อืมแล้วผมเคยถ่ายเพื่อนผมไว้ด้วย เยอะเลย ถ่ายทั้งแม่ผม เนี่ยเพื่อนผม ตรงนี้เลย ไม่ใช่ผมนะ ผมยังไม่เปิดหน้าตอนนี้ อ่ะ ถ้าเราอยากได้แบบ ภาพดำๆก็กดเป็นตรงนี้เลย ใครโทรมาวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ คุณสุวรรณด้วย ใครเนี่ย ต้องขอโทษนะครับ เพราะผมคุยกับเพื่อนอยู่ ถ้าเราเราอยากได้แบบพากย์เสียงก็กดพวกนี้ แบบถ้าเราอยากได้แบบพวกเอฟเฟกต์ กดตรงนี้เลย นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกนี้ เนี่ย กด ถ้าอยากได้ขยายขึ้นก็เยอะๆๆๆๆแบบนี้ไปเลย ถ้าว่าอยากได้ก็กด ถ้าอยากได้ก็กดถูก ถ้าไม่อยากได้ก็กดกากบาท อืม ต่อไปคือรูปกรอบนะครับคุณผู้ชม รูปกรอบมีหลายแบบให้เลือก นั่นนะ แบบนี้ก็ได้เดี๋ยวเออ ตรงนี้สิ ถ้าเราอยากลงสีเยอะๆก็ได้ อืม นี่ ถ้าเราอยากได้เอฟเฟกต์ นี่มีเต็มเลย มีเต็มเลย อือหือ แค่นี้แหละครับ คุณผู้ชม